ถือเป็นเพลงที่ร้องยากมากร้องยากมากๆเพลงหนึ่งเลยครับเพราะว่า <coughs> ว่าไงนะครับ อ๋อบอกว่าเพลงร้องยากก็เลยเหมาะได้พวงมาลัยนะครับ แหมพูดดีนี่เอาไปใบหนึ่งนะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะฮะว่าที่ผมมีเสียงกรี๊ดนะครับเพราะว่าผมได้จัดตั้งหน้าม้าขึ้นมาจำนวนหนึ่งนะครับโดยการใช้กองทุนจากพวงมาลัยได้มา แหมล้อเล่นนะครับล้อเล่นนะฮะแหมรักกันรักกัน อ่ะผมก็ มีอีกเพลงหนึ่งที่ซุ่มซ้อมมานะตะกี้เห็นน้องซอนเขาเล่นเพลง Way Back Into Love ใช่ไหมครับเปียโนพริ้วไหวนะฮะผมก็เลยอยากจะใช้สิ่งนี้นะฮะ ยังครับผมแค่แตะเฉยๆครับ แต่ก่อนอื่นผมขอ prop หนึ่งสิ่งครับผม prop นั่นคือมานี่ ขอเปลี่ยนเสื้อนิดนึงนะฮะจะได้ดู อ๋อไม่ต้องกรี๊ดครับผมเปลี่ยนตัวเดียวตัวในไม่ได้เปลี่ยนครับผม หรือจะให้แก้กางเกง ผมเชื่อว่าไม่มีใคร อยากดูแน่นอน โอ้ อันนี้รักษายิ่งชีพเลยนะครับพี่ครับ ผมว่าถ้ามีเน็กไทนี่ผมเป็นเจ้าบ่าวได้เลยนะเนี่ย ก็ขาวทั้งตัวละ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับผม เอาละ ความลำบาก